สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเบื้องหลังพลังงานที่ขับเคลื่อนโลกอุตสาหกรรมกันนะครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าชิ้นสำคัญสำคัญที่เป็นเหมือนหัวใจของโรงงานต่างๆ เนี้ยมันทำงานกันยังไง เคยสงสัยกันไหมครับว่า ไอ้เจ้าไฟฟ้าแรงสูงจากเสาไฟที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นพลังที่ปลอดภัย แล้วก็เอาไปหมุนเครื่องจักรใหญ่ๆในโรงงานได้ยังไง เอาละครับ เรามาหาคำตอบของเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันเลย คือโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับเขาจะไปเสียบปลั๊กตรงๆกับสายส่งไฟฟ้าแรงสูงเลยเนี่ยมันทำไม่ได้แน่นอน พลังงานที่มันมหาศาลขนาดนั้น ต้องถูกปรับลดและก็ควบคุมก่อนครับ ให้เห็นภาพง่ายๆ ก็เหมือนกับการที่เราต้องลดแรงดันน้ำก่อนที่มันจะไหลเข้าก๊อกที่บ้านเรานั่นแหละครับ ใช่เลยครับ นี่แหละคือโจทย์ใหญ่เลย ไฟฟ้าจากสายส่งเนี่ยแรงดันมันสูงเกินไปสำหรับเครื่องจักรนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องถูกลดระดับแรงดันลงมาก่อน หรือที่เรียกว่า step down แล้วจากนั้นถึงจะค่อยแปลงพลังงานไฟฟ้านั้น ให้กลายเป็นพลังงานกล หรือก็คือการเคลื่อนไหว ซึ่งตรงเนี้ยแหละครับที่ทำให้เราต้องมารู้จักกับพระเอก สอง ตัวในเรื่องนี้ นั่นก็คือหม้อแปลงไฟฟ้าที่ทำหน้าที่เปลี่ยนแรงดัน และมอเตอร์ที่ทำหน้าที่สร้างการเคลื่อนไหวครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ด่านแรกที่สำคัญสุดๆ กันเลย ก็คือเจ้าหม้อแปลงไฟฟ้านี่เอง หน้าที่ของมันอาจจะฟังดูเหมือนง่าย ๆ นะครับ แต่บอกเลยว่ามันเป็นหัวใจของทั้งระบบเลยล่ะ ถ้าจะให้เห็นภาพง่าย ๆ นะครับ ลองนึกดูว่ามันก็เหมือนกับเป็นเอ่อชุดเกียร์ของไฟฟ้านั่นแหละครับ คือมันไม่ได้สร้างพลังงานขึ้นมาใหม่นะ แต่ว่ามันเปลี่ยนคุณสมบัติของไฟฟ้า เพื่อให้มันเหมาะกับการเอาไปใช้งานต่อได้ แล้วหลักการทำงานของมันเนี่ยนะครับ จะว่าไปก็ง่ายแบบไม่น่าเชื่อเลย แค่อัตราส่วนของจำนวนขดลวดด้านที่ไฟเข้า กับด้านที่ไฟออก แค่นี้เลยครับ มันจะเป็นตัวกำหนดตรงๆเลยว่าแรงดันไฟฟ้าจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน และนี่แหละครับคือหัวใจของหลักการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้า ที่เปลี่ยนไฟแรงสูงที่อันตรายสุดๆ ให้กลายมาเป็นพลังงานที่ปลอดภัย แล้วก็พร้อมใช้งานกับเครื่องจักรต่างๆ ได้อย่างน่าทึ่งเลยครับ ไปกันต่อเลยนะครับ พอเราได้แรงดันไฟฟ้าที่พอเหมาะพอเจาะแล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะเปลี่ยนมันให้เป็นการเคลื่อนไหวจริง ๆ ให้กลายเป็นงานจริง ๆ ได้ยังไง นี่เลยครับ เจ้านี่แหละ คือขุมพลังตัวจริงเสียงจริงของโรงงานเกือบทุกที่เลยก็ว่าได้ มันรับผิดชอบทุกอย่างเลยนะ ตั้งแต่สายพานลำเลียง ไปจนถึงปั๊มน้ำขนาดมหึมา เราเรียกมันว่ามอเตอร์เหนี่ยวนำครับ ทีนี้ความเจ๋งของมันอยู่ตรงนี้ครับ มันใช้สิ่งที่เรียกว่า สนามแม่เหล็กหมุน ที่สร้างขึ้นมาจากส่วนที่อยู่นิ่ง ๆ ที่เรียกว่าสเตเตอร์ เอ๊ะ แล้วมันจะหมุนได้ยังไงล่ะ ในเมื่อตัวที่สร้างมันอยู่นิ่ง ๆ ตรงนี้แหละครับ ที่เขาฉลาดกันมาก ๆ เขาทำแบบนี้ครับ คือเขาจะจ่ายไฟกระแสสลับ สาม เฟส เข้าไปที่ขดลวดแต่ละชุด ตามลำดับเป๊ะ ๆ เลยนะ ผลที่ได้ก็คือ มันจะสร้างสนามแม่เหล็ก ที่ดูเหมือนว่ากำลังหมุนติ้ว ๆ อยู่ตรงกลาง ทั้งทำที่จริง ๆ แล้วไม่มีอะไรขยับเลยในสเตเตอร์ สุดยอดไหมล่ะครับ แล้วเจ้าตัวโรเตอร์ที่อยู่ตรงกลาง มันก็จะโดนสนามแม่เหล็กนี้ ลากให้หมุนตามไป เหมือนวิ่งไล่จับกันเลยครับ แต่มันจะไม่มีวันไล่ทันแบบเป๊ะๆไอการที่มันเกือบจะทันแต่ไม่ทันนี่แหละครับ ที่ทำให้เกิดแรงบิดมหาศาลขึ้นมา ซึ่งความเร็วที่ต่างกันนิดเดียวนี้แหละครับ เขาเรียกว่า slip เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้มอเตอร์แบบนี้ทำงานได้ โอเค ตอนนี้เราสร้างการเคลื่อนไหวได้แล้ว แต่การที่เราเปิดมอเตอร์ให้วิ่งเต็มสปีด ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลานี่ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการเหยียบคันเร่งรถมิดเลยนะครับ แม้แต่ตอนรถติด ซึ่งแน่นอนว่ามันสิ้นเปลืองสุดๆ ดูจากกราฟนี่สิครับ เห็นชัดเลยว่ามันต่างกันขนาดไหน แค่เราควบคุมความเร็วมอเตอร์ให้พอดีกับงานที่ทำเนี่ย โอ้โห ประหยัดพลังงานไปได้เกินครึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญมันไม่ใช่แค่การทำให้มอเตอร์หมุนได้ แต่คือการทำให้มันหมุนอย่างฉลาดครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เรามีเทคโนโลยีที่ฉลาดมาก ๆ มาช่วย อย่างเช่นพวกอินเวอร์เตอร์ที่ทำให้เราควบคุมความเร็วมอเตอร์ได้หลายแบบเลยครับ แต่ที่นิยมแล้วก็ work สุด ๆ เลยก็คือ การควบคุมความถี่ หรือที่เขารู้จักกันในชื่อ V slash F control วิธีนี้มันทำให้เราปรับ speed ได้แบบละเอียดมาก ๆ ให้เข้ากับงานที่ทำ ผลก็คือประหยัดพลังงานไปได้แบบมหาศาลเลยครับ เรื่องทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำที่สำคัญมาก ๆ ในยุคนี้เลยนะครับ นั่นก็คือคำว่า ประสิทธิภาพ หรือ efficiency แต่ว่าคำคำนี้เนี่ยมันหมายความว่ายังไงกันแน่สำหรับอุปกรณ์ใหญ่ ๆ พวกนี้ เวลาเราเห็นตัวเลขอย่าง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นี่ โอ้โห มันดูดีมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ แต่ความจริงก็คือตัวเลขนี้มันเป็นแค่ประสิทธิภาพสูงสุด ในจังหวะที่มันทำงานหนักแบบพอดีพอดีเท่านั้นเอง ซึ่งในชีวิตจริง มันไม่ได้เป็นแบบนั้นตลอดเวลาหรอกครับ ดังนั้นมันเลยมีอีกค่าหนึ่งที่สมจริงกว่าเยอะเลยครับ เขาเรียกว่าประสิทธิภาพตลอดทั้งวัน คือมันจะคิดรวมไปเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมทั้งตอนที่เครื่องทำงานเบาๆ ทำงานหนัก หรือแม้กระทั่งตอนที่เปิดทิ้งไว้เฉยๆ ไม่ได้ทำอะไร ซึ่งมันก็ยังกินไฟอยู่นิดหน่อยนะครับ แบบนี้จะเห็นภาพรวมจริง ๆ มากกว่า เห็นไหมครับว่าการประหยัดพลังงานจริง ๆ เนี่ย มันไม่ได้มองแค่จุดใดจุดหนึ่ง แต่มันต้องมองทั้งระบบเลย คือต้องเอาหม้อแปลงที่ประสิทธิภาพสูงๆ มาคู่กับมอเตอร์ที่ประสิทธิภาพสูงๆ แล้วก็ต้องมีระบบควบคุมที่ฉลาดฉลาดมาจัดการอีกที ทุกอย่างต้องทำงานประสานกันครับ เอาละครับ เรามาทบทวนประเด็นสำคัญสำคัญที่คุยกันไปทั้งหมดในวันนี้อีกสักรอบนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ หม้อแปลงไฟฟ้าทำหน้าที่ลดแรงดันไฟแรงสูงให้ปลอดภัย จากนั้นพลังงานก็จะถูกส่งต่อไปที่มอเตอร์เหนี่ยวนำที่ใช้สนามแม่เหล็กหมุน เพื่อสร้างการเคลื่อนไหว แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เราต้องควบคุมความเร็วของมอเตอร์ให้พอดีกับงานเพื่อประหยัดพลังงาน และสุดท้าย การจะวัดว่ามันมีประสิทธิภาพแค่ไหน ต้องดูภาพรวมตลอดทั้งวัน ไม่ใช่แค่จุดพีคจุดเดียว ทั้งหมดนี้มันคือระบบเดียวกันที่ทำงานเชื่อมกันหมดเลยครับ สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งคำถามให้ไปคิดกันต่อนะครับ ลองจินตนาการดูเล่น ๆ ว่าถ้าหม้อแปลงไฟฟ้ากับมอเตอร์ทุกตัวบนโลกใบนี้ทำงานด้วยประสิทธิภาพสูงสุดเท่าที่มันจะทำได้ โลกของเราจะประหยัดพลังงานไปได้มากมายมหาศาลขนาดไหน นี่แหละครับ คือผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ จากการทำความเข้าใจเทคโนโลยีพื้นฐานที่ขับเคลื่อนโลกของเราอยู่ทุกวันนี้